สวัสดีครับ <coughs> พี่ๆน้องๆนาๆทุกคนครับ วันนี้ก็สิมาอัปเดต บักอื้อ ทองอำไพอายุ สี่สิบวันครับอายุสี่สิบวัน <coughs> นี่ครับกำลัง ผมก็แต่งตัดเครือไปนำแล้วครับมันหัง ออกหลายแห่งบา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 งต้นก็ออกหาหกเครือมันครับ มันงามโพด <laughs> ปีนี้บักอื้องามครับ หลังจากที่เกือบเกือบถอนทิมตอนตอนที่เพียไฟลง รักษาเอากันเลย ก็โอเคอยู่ครับนี่ครับ ฟักทอง <coughs> กำลังล่ามเครือครับกำลังเริ่มออก ออกออกดอกก็มีแล้วครับ เริ่มมีหน่วยแล้วครับเริ่มมีลูกออกติดลูกแล้ว ตัดเครือครับแต่งเครือตัดเครือ ตัดยอดอ่อนตัดยอดไปขาย ยอดได้ที่เขาบ่เอาตัดไปขายครับ อายุสี่สิบมือครับ ก็ถือว่า ว่างามอยู่ครับ งามอยู่ ผลตอบรับ ก็โอเคอยู่ครับ หลังจากที่ เกือบรับแต่กลับมาได้ เอ่อเพียลงเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ออกดอกแล้วก็ได้สมแล้วครับประมาณอายุสี่สิบห้าถึงห้าสิบมื้อวันเพิ่นก็สิได้สมแล้วครับ ก็ล่มกลับมาอีกนะครับล่ม โอ้ยไปจะได้ดอกกัน นี่ ผมก็จงไว้ไว้ต้นละสอง สองเครือสองเถาครับ รอบนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวก็ตัดทิมนะครับ ว่าตัดเครือตัดเครือมานี่ครับ แจ้งไว้ครับ นี่ครับผมก็เหลือไว้อยู่ประมาณสอง สองเถาครับ ไปนี่ สองถึงสามเถา เออ กำลังเริ่มออกออกดอกครับ นี่ ตัดเครือแล้วพอดีก็จะได้ผสมดอกแล้วครับ ทองอายุ ปุ๋ย มีคนถามเขามาอยู่ครับว่าผมใส่ปุ๋ยหยังผมใส่ปุ๋ย ของเรือใบนะครับสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ผสมยูเรียถ้วยหนึ่งกับต่อยุสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดประมาณ หกถ้วย ผมก็ใส่เทละฟังเทละเครื่องครับ หกเจ็ดถ้วยละ ผมใส่ <coughs> เดี๋ยวมีดอกแล้วครับแต่ว่าบ่อนมีดอกตัวผู้ บานมาถมอยู่ ฟักทอง ก็ถือว่างามอยู่ครับผมว่างามกว่าปีไก่ ปีไก่ปีไก่ผมเฮ็ดปีแรกบ่ว่าเท่าใดครับปีนี้รู้สึกว่ามันเสมอกว่าปีไก่ ปีไก่แถวๆทั้งปุ่นน่ะมันบ่ได้เลยครับมันมันได้อยู่แต่ว่ามันหั้งบ่เท่าที่ควรนะครับ ให้ภาพมันบรรยายครับ <laughs> สิเอาหยัง <coughs> สำหรับมือใหม่ผมก็ว่า ผมว่าผ่านอยู่ครับแนวนี้ บาดนี้ต่อไปก็ เฮาหลังจากเฮา ตอนช่วงช่วงช่วงเฮาผสมดอกผสมดอกเฮาก็งดปุ๋ยครับ งดปุ๋ย งดการให้ปุ๋ยไปจัก จักสองอาทิตย์ จังค่อยให้ใหม่นะครับก็ว่าดอกไอ้ เฮาเบิ่งแล้วว่า เบิ่งแล้วว่าหน่วย ลูกเพิ่นติดแล้ว เป็นหน่วยแล้วหน่วยหน่วยมันติด จับหน่วยแล้วหน่วยบ่หลุดแล้วบ่โลนแล้วครับเฮาก็ <coughs> ใส่ปุ๋ยหมากมันครับ เน้นเน้นปุ๋ยหมากเลยช่วงสุดท้าย อัดเขาอย่างเดียว ใส่ปุ๋ยหลายแห่งดีครับปุ๋ยหมาก หน่วยเพิ่นก็จะงามแต่ว่า ผมจะเน้นเป็นของ เอ่อสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะเพิ่นเพิ่นสิมีทั้ง เพิ่นได้สองทั้งสองอย่างนะเทิงเร่ง เทิงเร่งเทิงเทิงหมากเทิงเร่งเทิงหน่วย นี่ครับ ก็พยายามดูแลอย่าอย่าให้อย่าให้อย่าให้ใบเพิ่นเหลือง <coughs> คือคันใบเหลืองเพิ่นก็ขาดคือขาดปุ๋ยนะครับต้องให้เพิ่นเขียวตลอด <coughs> หลักๆหลักๆสำคัญมันคือต้องเขียวตลอดล่ะ นี่ครับ <coughs> ต้องเขียวตลอดเลย ห้ามให้ใบเหลือง <coughs> คันใบเหลือง บ่ดีปานใดครับกับหน่วยเพิ่นก็สิบ่งามนะครับ หลังจากแต่งแล้วมันสิประมาณนี้ครับ ไอ้พวกนั้นก็แต่งมาแล้วล่ะแต่เหลืออยู่ช่วงช่วงนี้ เหลือช่วงนี้ครับบ่บ่ได้แต่งเครือปานใดต้นสมุนก็แต่งมาแล้ว คอยเฮ็ดไปนำครับเพราะว่าบ่ได้ตัดทิ้งนะยอดมันก็ขายได้อยู่ครับโลละแปดบาทสิบบาทอยู่ครับ เพิ่นก็ให้อยู่ <coughs> ยอดมันน่ะ ยอดบื้อ ตัดเครือจัดเถาแล้วมันก็จะ ดูดูสะอาดหูสะอาดตาครับ <coughs> เดี๋ยวตอนผสมดอกผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ แล้วก็ตอน ตอนที่เราจะเลือก เลือกเลือกหน่วยใดไว้เราก็จิผมก็จะอัปเดตให้เบิ่งอีก นี่ครับ แต่บางคนมันก็ถามว่าหญ้าหญ้าเข้ามามันถามว่าหญ้าเอาแนวใดหญ้าก็ถอนเอาครับ เอาถอนรอบเดียวเท่านั้นแหละครับบัดนี้ถ้ามันมันล่ามเข้ามาหากันแล้วก็ ก็ก็แล้วแล้วครับ หญ้า มันก็เหลืออยู่คลองนี่ครับมันถอนมันแล้ว นิดเดียวดอกบ้านึง เดี๋ยวมาหลาย ตอนไอ ตอนผสมดอกแล้วเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงว่าหลังเฮาสิรักษาหน่วยลูกรักษาลูกมันแบบใดมันครับตอนมันจับลูก สิบ่ให้หน่วยเพิ่นเป็นขี้กากสิบ่ให้หน่วยเพิ่นมีมีมี ให้หน่วยเพิ่นงามนะครับวิธีการรักษา ดูแลหน่วยมันให้มันงาม <coughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อครับ ก็ขอบที่เขามาขอบคุณที่เขามารับชม ช่องบ้านๆมือใหม่หัดถ่ายคลิป เว้าก็บ่เก่งครับ บ่จักก็สิอธิบายว่าจังได ก็ ขอบคุณที่เขามารับชม รับฟังขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ